สรุปว่าไม่อรอข่าวก่อนเป็นเรื่องนำนะคะคัมภีร์สันทศาสตร์แล้วนักเรียนก็ทํำใบงานได้อย่างสวยงามนะนักเรียนจะคัดลอกอะไรก็ไม่เลือกสิ่งที่ได้คือนักเรียนรับผิดช,ชอบส่งงานครู แล้วห้ามบุรี่ซึ่งกันละกันแต่ตอนนี้สุปการยังไม่ส่งใบงานเลยนะจ๊ะสุปการอยู่คนเดียวรับทราบด้วยเพื่อนได้แปดเก้าสิบแปดเก้าสิบสิบสิบเป็นแถวเลยรับทราบนะคะสุปการของมาเซอร์ของ, se, ของครูครูสุวพัสดด้วยถามงานสองชิ้นเนี่ยให้ครูช่วยตาม ของาคาของรโจครับโอเคของครูจ๊ดด้วยนะครูประจำชั้นนะรออยู่ประมาณจะดีครับคุณรอแต่ว่าอย่าให้คุณล็อกเกอร์อ่าตอนนี้ขอทวนนะคะทวนก่อนเพื่อจะได้ตามเรื่องต่อไปรัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชดำรินะให้รวบรวมตำรับยาโบราณนะคะแล้วก็ ให้มีการประชุมคณะแพทย์หลวงรวบรวมยานะให้กรมอาลักษ์คือทําหน้าที่เขียนหนังสือเนี่ยจารึกเรื่องราวของตำรับยาเอาไว้นะตรงนี้ในเรื่องที่เราเรียนเนี่ยจะบอกถึงความสําคัญของแพทย์นะแล้วก็คุณสมบัติของแพทย์ที่ดีอาการคนไข้นะที่แพทย์ควรจะสังเกตนะเป็นแพทย์ต้องสังเกตอาการว่า ผู้ป่วยเนี่ยกินยาชนิดนั้นชนิดนี้หายไหมยาชนิดเดียวกันอาจจะไม่หายขึ้นอยู่กับธาตุคือธาตุอาหารแล้วก็ภายในของร่างกายของผู้ป่วยมันไม่เหมือนกันนะเพราะกินยาอย่างเดียวก็บางเนื้อชอบบางยานะยาชนิดเดียวกันอาจกินไม่หายก็จะพูดถึงในเรื่องวัฒนธรรมสมัยก่อนนะคะเ็าบอกว่าแพทย ตำราแพทย์นะเป็นตำราแพทย์สมัยโบราณเนี่ยที่ยอมรับเรื่องสมุนไพรไทยว่ามีชื่อเสียงนะะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้าชาวชาวตะวันต,ตกก็ยังชอบสมุนไพรไทยเลยนะคะนี่ก็มีการนำเรื่องก่อนจะกล่าวคำพีสันพศาสตร์บันที่ครูสอนเสมอดวงทินกรทินครคือแสงอาทิตย์นะและแสงจันทร์กระจา่างเหมือนเสมือนแสงอาทิตย์และแสงจันท์นะ สองแสงในยามค่าคืนก็คือแสงจันร์นะต่อไปนะฮะก็เน้นว่าเวลาเป็นไข้เนี่ยให้คือเป็นโรคเนี่ยตอนแรกๆอะ่ะให้ไปรักษากับหมอซะจะได้หายขาดนะคะถ้าเป็นนานๆแล้วมันยิ่งรักษายากอาจถึงตายได้ว่าพิารพัฒน์มาครับพิรพัฒน์ยยิ่งดีใจด้วยค่ะที่มไม่ ไม่หนีครูไปก็ยังเหลือคณิตศาสตร์อีกนะทีนี้ในบทที่เราเรียนเนี้ยเขาจะมีอุปักษณ์อุปลักษณ์ก็คือมีใช้โวหารใช้คาว่าคืออย่างเงี้ยแพทย์คือทหารเปรียบเสมือนแพทย์เป็นทหารคาว่าคือเป็นอุปักษณ์นะกวีโวหารใช้ในคาประพันธ์นี่ใช้อุปกษณ์ ข้ามเลยนะครูพูดแล้วย่อๆเราเรียนแล้วครั้งที่แล้วอ่ะอันนี้คือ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 เยอะมากก็คือกวีวโหหารประเภทอุปลักนะเปรียบเสมือนสองสิ่งเป็นสิ่งเดียวกันนี่ฮะดวงจิตเปรียบเสมือนกษัตริย์ข้าศึกเปรียบเสมือนโลกแทบเปรียบเสมือนทหารนี่สองสิ่งคือสิ่งเดียวกันอันนี้เราเรียกว่าอุปลัก์โวหารแบบประเภทอุปลักอ่ามีวโหหารที่เป็นอุปมาอุปมามีคําว่า อันนี้คําคําว่าเหมือนค่ะใช้คําว่าเหมือนอุปมาเขาบอกตรงๆเลยคําอุปมามีคําว่าคําที่บง่งบอกถึงว่าเป็นอุปมาโวหารก็มีคําว่าดังเฉกเช่นเสมือนเอ,อะไรนะพ่างเพียงพระส,สุธาคุณแม่นะ่ะหนักเพียงพระสุธาเน,นี่ยนะคะอันนี้ก็เหมือนเป็นคําอุปมาเลยอันนี้บอกตรงเป๊ะเลย ต่อไปมีการเล่นคำเช่นคำว่าแรงแรงแรงยาแรงโลคกแรงกรรมข้ามไปก่อนเล่นสัมผัสพยัญชนะพยัญชนะก็คือสัมผัสอักษรนะคะอย่างเช่นยายิ่งยับยำเยินเขาเรียกว่าสัมผัสอักษรคือพยัญชนะต้นในเรื่องของคุณธรรมนะนะเป็นแท้ต้องซื่อสัตย์ ไม่โกหกไม่อยากได้อยากได้ใครมีอย่างของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนนะคะเมื่อเขาไม่ให้ก็คือไม่ให้เขาไม่ต้องไปอยากได้ไม่ดูถูกความสามารถของผู้อื่นไม่โอ้อวดความรู้ของตนนะคะเขาเรียกว่าคมในฝังไว้ดีกว่าใช้เมื่อยามจําเป็นสมเด็จยากก็เป็นตัวแทนของบุคคลที่มีน้ำใจดูแลนะประชาชน เลี้ยงลูกหลานพ่อองค์เองเลยนะก็บอกว่าสมุนไพรไทยมีมาแต่โบราณนะแล้วก็ใช้รักษาโรคแต่ละโรคก,ก็มีตัวยาสมุนไพรแตกต่างกันที่นักเรียนหารเรื่องของสมุนไพรนักเรียนก็อาจจะได้อ่านได้บ้างว่ากระชายรักษาอะไรแก้ไอจะกินอะไรนะปวดหัวตัวร้อนกินยังไงเป็นหวัดกินอะไรนะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับตำรายาต่างๆนะคะ แล้วก็ลักษณะของผู้เป็นแพทย์ที่ดีข้อคิดที่ได้อาชีพใดๆก็ตามนะต้องมีความรู้มีคุณธรรมควบคู่กันไปนะคะและอายต่อสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีก็คือไม่ทําบาปและอายต่อความชั่นนั่นเองนะไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่นว่ามีความสามารถน้อยกว่าตนเองไม่มีอารมณ์โกรธเกี้ยงง่ายๆก็คือ พยายามผ่อนคลอารมณ์ไม่ให้เป็นคนโกรธเพราะการโกรธจะทําให้การสูบฉีดของรอหิตมันฟุ้งซ่านมากขึ้นนะต่อไปเราเริ่มตรงนี้เลยค่ะก็เป็นเริ่มด้วยกาบยานีสิบเอ็ดนะคะก็อันหนึ่งจะกล่าวสอนกายนาครน,นี้มากหลายปรับเปรียบประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชายในโลกานะคะก็หมายถึงว่าถอดความอันเนี้ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยครูที่เขียนว่าบอกว่าคําถามนี้ถอดความก็คือด้วยปีที่แล้วเนี่ยเรียนเรียนออนไลน์เหมือนกันนั่นแหละแต่ครูให้เขาถอดความสองตั้งแต่คําว่าอันหนึ่งจนกระทั่งถึงคําว่าอะไรคะถึงค่าศึกมาจะอันตรายเลยหนึ่งบทสองบทสามบทสี่บทกาบยานีสิบเอ็ดสี่บทครูให้ถอดความเลยแต่ในที่นี้ปีนี้ครูไม่ต้องให้ถอดให้เียกเขาแปลไปนะบอกว่า กล่าวถึงร่างกายของคนนะคะก็เปรียบเสมือนนครน,นี่กายนครร่างกายของคนเปรียบเสมือนเมืองนะคะเปรียบเสมือนเมืองไม่ว่าจะเป็นร่างกายผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กเนี่ยก็เปรียบเสมือนเมืองโดยร่างกายนั้นจะมีดวงใจนะหัวใจซึ่งเปรียบเสมือนกษัตริยนะ์นะกษัตริย์ที่ครองเมืองใช่ไหมแต่หัวใจก็คือเป็น ส่วนรวมของร่างกายใช่ไหมคะก็ส่วนฆ่าศึกก็เปรียบเสมือนศัตรูนะที่จะคอยฆ่าเราคอยทําลายเรานะหัวใจเปรียบเสมือนกษริย์ดฆ่าศึกเปรียบเสมือนศัตรูส่วนแพทย์ก็เปรียบเสมือนทหารที่มาคอยกําจัดพวกอันตรายก็คือกําจัดพวกฆ่าศึกนั่นเองนะ,ะส่วนแพทย์ก็คอยดูแล ร่างกายของเราไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บก็บอกว่าถ้าหากค่าศึกค่าศึกก็คือหากมีโรคภัยไข้เจ็บมาอย่านิ่งนอนใจเช่นนักเรียนรู้สึกว่านักเรียนเป็นหวัดโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เป็นหวัดมันไม่ใช่หวัดธรรมดานักเรียนอย่านิ่งนอนใจนือว่าหวัดธรรมดานะคะเจ็บคอมีน้ำมูกธรรมดาเราต้องกินยาเอาไว้ทันทีค่ะกินยาพื้นบ้านเลยอย่างเช่นฟ้าทลายโจอนะะกินกันเอาไว้สิ กินกันเอาไว้สองเม็ดถ้ากินแก้คือสี่เม็ดก็กินห้าวันนะคุณยานุษย์ทราบแล้วนะคะก็บอกว่าให้ดูแลหัวใจนะคะเพราะว่าหัวใจเปรียบเสมือนกษัตริย์ให้ดูแลหัวใจอย่ากโกรธอย่าอารมณ์เสียนะเพราะว่าจะบ่งบอกถึงอันตรายก็คือโรคภัยไข้เจ็บจะเข้ามาสู่ร่างกายได้ง่ายส่วนปิดตังปิดตังแปลว่าน้ําดีนะคะน้ำดีที่อยู่ในตับจะทําหน้าที่ย่อยอาหาร ก็อาหารภายในร่างกายก็เปรียบเสมือนสเบียงที่เลี้ยงกองทัพทหารนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปิดตางไม่ดีคือสิ่งที่จะช่วยย่อยอาหารในร่างกายไม่ดีนะร่างกายก็จะไม่ได้อาหารที่นํามาเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆใช่ไหมต่อไปผลทางทั้งสามแห่งผลทางทั้งสามแห่งมีอะไรบ้างก็มีหัวใจมีน้ําดี มีอาหารที่จะบำรุงร่างกายก็บอกว่าให้ดูแลให้ดีนะอย่าให้เชื้อโรคเข้ามาได้นนะต่อไปอันหนึ่งเล่ามีคำโจทย์คำโจทย์แปลว่าข้อกล่าวหาก็บอกว่ามีนะมีบางคนกล่าวหาหมอว่าทําไมหมอมีความรู้ปีชารู้คำพีอ่าหมอมีความรู้แต่ทําไมรักษาคนไข้ไม่หายละ่ะนะก็เลยมีการเฉลยปุจฉษาเฉลยคําถามนั้นว่าใช่ หมอรักษาไม่หายก็เพราะว่าอะไรโรคเหลือกำลังจึงมิฟังในการยาเพราะว่าโรคที่คนไข้มาให้รักษานั้นเนี่ยมันโรคนี้มันมันหนักแล้วอ่ะมันหนักหนาสาหัสแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ทันนั่นเองนะกินยาก็ไม่หายเมื่ออ่อนรักษาได้แก่แล้วไซ้์ยากหนักหนานะคะก็อบอกว่า เมื่อเป็นโรคเริ่มแต่ครั้งที่เป็นโรคเนี่ยรู้ว่าเป็นโรคให้รีบมารักษาแต่ถ้าปล่อยให้โรคนั้นเป็นเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยแก่แล้วไซคือโรคโรคเป็นหนักมากแล้วรัวกษาไม่หายหรอกนะ,ะก็อุปมาเหมือนกับอุปมาคืออุปมาโัวหาดีนะก็บอกว่าเปรียบโยครคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่หนักๆเนี่ยโรคที่เป็นหนักๆเนี่ยเปรียบเสมือนไฟไฟกองมืหุมานะคะมันก็ เจอเชื้อเพลิงเข้ามันก็ไหมลุกลามไปเลยนะฮะไม่สามารถที่จะไประงับมันได้นะเป็นแพทย์พึงสําคัญโอกาสนั้นมีอยู่สามอันนี้ก็บอกว่าแพทย์มีโอกาสที่จะเสียชื่อได้สามอย่างนะสามอย่างคืออะไรก็คืออย่างที่หนึ่งคนไข้มาอาการหนักแล้วหมอรักษาไม่ได้ก็จะกล่าวหาว่าโอ้โหไหนว่าหมอเก่งเงรักษาหายเงปรากฏทําไมไข้คนไข้ตาย,ตายแล้ว นั่นคือมาจนไข้หนักแล้วรักษาไม่ได้นะอย่างที่สองคือหมอจะรักษาไม่ได้เพราะว่าไม่เคยรู้เลยว่าโรคนั้นนะเป็นโรคที่แปลกๆไม่เคยเห็นมาก่อนนะเพราะนั้นหมออาจจะรักษาแบบพื้นๆให้กินยาเหมือนกับเป็นหนูรองยาในสุดก็ไม่หายนะก็ประเภทที่สองคือไม่รู้เลยว่าโรคนั้นเป็นโรคใหม่เป็นโรคแบบไหนนะหมอไม่เคยรักษา ประเภทที่สามคือเสียชื่อประเภทที่สามคือหมอไม่รู้โรคธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้โรคใหม่อะไรแต่หมอไม่รู้คือวางฟอร์มว่าตัวเองรู้ก็เหมือนกับว่าจัดยาให้สีดยาให้ก็คงจะหายแหละแต่ปรากฏว่าวางฟอร์มตัวเองโอ้โอวดว่าตัวเองเป็นหมอจะต้องรักษาได้ในี่สุดก็ไม่ถูกนะรักษาไม่ถูกโรคคือไม่รู้จริงคนไข้ก็เสียชีวิต คนไข้ประเภทที่สามเนี่ยน่าเสียดายที่ว่าไปเจอหมอที่ไม่ดีนะหมอที่โลภมากหมอที่เขาเรียกว่าอะไรวางฟอร์มไว้มากแต่ว่ารักษาไม่ถูกนะถ้าไปเจอหมอดีๆก็รักษาได้อาต่อไปก็บอกว่าจบเรื่องที่ตนรูก้ก็หมายความว่าหมอประเภทที่ รักษาแบบซูซีรักษาไปแต่ในที่สุดก็รักษาไม่ได้นะก็บอกว่าอ๋อรักษาไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเป็นโรคแรงกรรมแรงเวนรนเวรนกรรมของคนไข้นั่นเองนะคะทีนี้บางทีบางทีก็มีใช้แต่ยาให้โรคนั้นหายก็คือบางเอิญคนไข้นั้นอาจจะโชคดีนะคะอายุไม่สั้นก็คือโชคดีไม่ไม่ถึงแก่ความตายก็หมอ ช่วงดีหมอจัดยาให้ก็หายอันนี้นะผู้ใดจะเรียนรู้พี่ขอดูผู้อาจารย์ก็บอกว่าใครจะเรียนหมอเรียนเป็นแพทย์นั้นก็ให้พิจารณานะว่าจะเรียนที่ไหนที่ได้ความรู้ได้อย่างความรู้ได้อย่างแม่นยาําหมอบุคคลที่จะสอนนั้นมีความรู้จริงนะก็ถึงจะได้เรียนคือพิจารณาก่อนนะเ็าบอกว่าผู้ที่เป็นหมอเนี่ยจะต้องมีความรู้ทั้งทาง วิชาการและทางพุทธทางใสคือท,ทางพุทธก็หมายความว่าบางทีเนี่ยหมอจะต้องล่อหลอกคนไข้ด้วยว่าเป็นลักษณะเอาละเดี๋ยวหมอจะดูเสกเป่าใหนะ้อย่างเส้นคนไข้ที่เป็นเด็กเนี่ยหมอจะต้องใจเย็นจะต้องก็อ่าเรียกว่าตะล่อมตะลอ่ลอมให้เด็กได้กินยาได้ฉีดยาได้อย่างดีนะทีนี้คำพีใสก็คือหมายความว่านอกจากนั้นก็ยังแปลว่า จะต้องผู้เป็นหมอนี้จะต้องยึดถือปฏิบัติเชื่อถือในเรื่องของความดีในเรื่องของคุณธรรมนะในเรื่องความมีคุณธรรมในเรื่องความมีน้ำใจนะไม่ใช่ว่ามีความรู้อย่างเดียวแล้วรักษาได้จะต้องมีคุณธรรมด้วยอันนี้ก็บอกว่าจะต้องมีทั้งคุณทั้งใสบอกว่าเป็นแพทย์ยาสัก์ว่าจะเป็นแพทย์รู้ตำรารู้คำพีนะ เวลาจะสอนทีก็เปิดตำราสอนนะก็แสดงว่าไม่ได้มีความชำนาญนะถ้าสอนลักษณะนี้คือเปิดตำราเปิดตำรารักษาก็แสดงว่าไม่มีความชำนาญถ้าหมอมีความชำนาญอะดูโรคปุ๊บจะต้องรู้เลยว่าต้องกินยาอะไรรักษาอย่างไรนะนี้เราแจ้งคำพีสันทศาสตร์อันบูรานก็บอกว่าคำพีสันทศาสตร์เนี่ยเป็นคำพีโบราณแต่ว่า จะเป็นหนทางที่ทําให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองความสงบสุขเมื่อเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเราก็จะต้องมีความสุขนะสู่สู่สีวาลัยสีวารัยคือมีดินแดนที่มีความสุขนั่นเองนะอยามินว่ารู้ง่ายตำรับลายอยู่ถมไปคือเราอย่าไปดูถูกว่าตำร,บตำราาับตำรายเนี่ยมีเยอะแยะของเถไปจะหยิบตำราที่ไหนมาก็ได้อันนั้นก็บอกว่าอันนี้คือความประมาทนะ กได้แต่ตำรานะเที่ยวรักษาโดยโวหารก็คือรักษาด้วยการพูดรักษาจากตำลาด้วยการพูดพูดไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอวดรู้ว่าชํานาญจะแก้ไขให้รานหาก็คืออ่านตามตำราจําตำราเข้ามาแล้วก็มาพูดพูดว่าอย่างนั้นโรคนั้นโรคนี้ต้องรักษาอะไรอย่างเงี้ยน,นะคะก็บอกว่าบางคนหมอบางคนก็จําชนิดของโรคแล้วก็ จะรักษาอย่างเดียวคือดูวิธีอย่างเดียวเนี่ยเช่นสมมติว่าอ่ามีเลือดออกมีเลือดออกก็แสดงว่าจะต้องเป็นเสมหะอ่าที่เป็นกำเดาอะไรนะเขาเรียกว่าเส้นเลือดฝอยแตกเนี่ยอ่าเป็นเพราะว่าเสมหะไม่ดีในลําคออย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นวันโลโรคก็ได้ใช่ไหมวันโลโรคก็เวลาไอาจามมันก็เลือกออกมาเยอะนะฮะ คำพีกล่าวไว้หมดใหญ่มีจดมีจำเอาก็าคือตำราเนี่ยบอกวิชาดูแลอ่าบอกวิชาการรักษาว่าโรคนั้นโรคนี้ให้อ่านตำลาให้ชัดเจนนะตำลาบอกเอาไว้หมดเลยวิธีรักษาอย่างไรรู้น้อยอย่าบังอาจก็คือเมื่อยังไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้คือรู้น้อยยังอ่านได้น้อยเนี่ยเป็นแพทย์ที่ขี้เกียจไม่ยอมอ่านตำหับตำราโรคไปแค่เจ็บแยะๆเนี่ย ก็บอกว่าคือประมาทโรคภัยไข้เจ็บคือรักษาไม่ได้ก็บอกว่าเป็นแรงกรรมอันนี้ไม่ดีนะคะอันหนึ่งท่านได้กล่าวถามอยากกล่าวความบังอาจคือถ้าหากว่ามีคนไข้ถามโรคนั้นโรคนี้รักษาอย่างไรเราก็ต้องพูดได้ด้วยความจริงนะไม่ใช่ว่าไม่รู้แล้วแกล้งพูดบอกว่ารู้นะหรือรักษาบอกว่ากินยาชนิดนี้หาย ได้เรียนต่างเนื้อก็ต่างยาจะชอบโรคอันแปรปวดนะฮะก็บอกว่าคนเราเนี้ยกินยาแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะหายหมดไม่ใช่ยาชนิดเดียวกันแล้วหายเหมือนกันบางทีก็ยาชอบนี่บอกว่าบางทีเนี่ยยาผู้ป่วยเนี่ยถูกกับยานั้นนะก็หายไปนะ,ะก็เรียกว่าโชคดีไปนะ,ะหายคลายแล้วทบทวนจะโทษยาก็ผิดทีนะ,ะก็คือ ถ้าหายแล้วก็แสดงว่าโชคดีไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ถูกโรคก,กับผู้ป่วยก็อันตรายนะคะหมอก็ถือว่าเป็นคนฆ่าคนไข้ไปได้นะ,ะอวดยาคันให้ยาเห็นโลคาไม่ถอยหนีหมอที่อวดรู้นะคะให้ยาบอกว่าอา้าวยาเนี้ยกินดียาเนี้ยกินดีพอกินไม่หายก็บอกว่าโอ้เป็นเพราะอำนาจผู้ผีบิศาส์ ที่แท้หมอไม่ได้รู้จริงนะคะก็บอกหมอมีความโลภอยากได้เงินของคนไข้นะค,ะคนไข้อาจจะร่ํารวยนิยมใจไม่เกรงกรรมนะ,ะรู้น้อยบางอาจทำโรคระยำเพราะแรงยาก็ให้ยาจนเกินขนาดบางทีให้ยามากไปมากไปค,คนไข้จะเป็นโรคดื้อยาเพราะฉะนั้นก็มีปัญหานะก็ะบอกว่าโรคนั้นคือโทโสจะพินโยเด้งวัฒนาก็ค,คือบอกว่า โรคนเนี่ยเปรียบเสมือนความฉุนเฉียวก็บอกว่ายิ่งโรคเป็นโรคโรคหนักมากขึ้นก็เหมือนคนที่โกรธมากโกรธมากยิ่งกินยามันก็ยิ่งทําลายร่างกายนะบอกว่าอืมรู้แล้วอย่าอวดรู้นะขนมทำแต่พอควรอย่าให้ยาคือการให้ยากับคนไข้เนี่ยก็ต้องให้ทีละน้อยละน้อยเพื่อด,ดูปฏิกิริยานะหมอบางคนให้แต่ยาพื้นบ้าน ใ้ยาถ่ายยาขับแค่นั้นยากว่าอตอนนี้ครูก็จะเน้นเรื่องสัตว์ที่ควรรู้นะต่างเนื้อก็ต่างยาหมายความว่าต่างคนก็ควรใช้ยาต่างกันนะหรือบางเนื้อชอบบางยาก็ได้ํำนวนอันนี้ป็ดตังหมายถึงน้ำดีที่มาจากตับทำหน้าที่ย่อยอาหารโดยเฉพาะไขมันหนทางทั้งสามแห่งหรือหุ่นทางสาม ไม่ใช่สามแห่งนะสามแห่งคือหัวใจน้ำดีอาหารบำรุงร่างกายเห็นโทษเข้าเป็นตรีความหมายคืออาการไข้หนักมากไข้หนักมากเป็นยังไงคะเลือดลมเสมหะเป็นพิษต่อร่างกายเขาเรียกว่ามันออกมันออกมาจากทวารทั้งเจ็ดทวารทั้งเจ็ดก็มีหูตาคอจมูกทวารหนนะักแล้วก็ปากเนะี่ยทวารทั้งเจ็ด ทีนี้เรื่องของสมุนไพรคนที่ยังค้างครูอยู่คือสุภการนะก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วแต่ละสัปดาห์ก็คือพยายามให้เสร็จในแต่ละสัปดาห์แต,าหแต่ละสัปดาห์ค่ะนักเรียนรูเข้าใจมันมงานเยอะแต่ถ้านักเรียนมาเป็นครูครูจะมีงานเยอะกว่านักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนทํางานอย่างวันนี้ เจ็ดวิชาอาจจะมีเจ็ดชิ้นแต่ภาษาไทยครูมไม่มีนะคะก็จัดการให้ดีอ่อครูจะยุติก่อนมีใครมีปัญหากับงานไหมอันนั้นจะอันนั้นจะชายมานะอันนั้นจะชรายทำใบทะเบียนประวัติให้ครูหร้อ,อยัางอะ่ะครูรู้สึกว่ายังนะอ๋อใช่ครับเออแล้วรับปากครูหลายรอบแล้วนะโทษครับ อาคเนอ่อาคเนย์ังไม่เข้าเป็นไงทางบ้านมีปัญหาหรือเปล่าถึงไม่มีเวลาให้ครูเลยตกลงตอนนี้อาคเนย์ไม่ได้เข้าใช่ไหมสศิชาเข้าหรือยังคะสศิชาคณิสอนเข้าหรือยังคะครั้งที่แล้วคณิสอนเข้าเข้าชาก็มีอาคเนย์สศิชาคณิสอนนะ ที่เข้าไม่ได้ก็ขอ,ขอท่วงงานอาคาเนก็มีสมุดหมุดภาพเสร็จยังก็มไม่ใช่มันเยอะจนปวดเนื้ย อ่าคะแนนเข้ามาแล้วครั้งที่แล้วสอบการประชุมส่วนได้สิบหกใครเข้ามาแล้วอีกคูจะได้บอกคะแนนจะบอกคะแนนระหว่างภาคตอนใกล้ๆสอบจะสอบประมาณเดือนกันยาสิงหากันยากันยาเออปลายปลายกันยาไม่ได้ไปลายไม่ได้สอบกลางกันยานักเรียนสอบ คุณนัสอบกลางกันยานะเพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยครูอาจจะซ่อมแล้วคือก็นักเรียนก็ปิดเทอมวันที่วันที่หนึ่งตรงกับวันศุกร์ก็คือให้จบสิ้นสุดเนี่ยวันศุกร์ใครใครเป็นคนถามครูนะว่า ปิดเทอมเมื่อไหร่ใช่ไหมเอาเวลาคุูคุยด้วยไม่คุยกันเลยใครถามว่าปิดเทอมเมื่อไหร่ก็ตอบเลยนะว่าวันที่หนึ่งตอนนั้นสอบไม่สอบต้นเดือนก็สอบกลางเดือนครูจะพิมพ์ข้อสอบสอบในคุกต้นนักเรียนแต่ว่า เที่ยวนี้ครูจะเอาเรื่องทั้งหมดที่เรียนในภาคเรียนที่หนึ่งมาสอบรวมแล้วก็จะเป็นห้าสิบข้อนะคะไม่ใช่ยี่สิบข้อเพราะว่ายี่สิบข้อนั้นคงเก็บคะแนนเรื่อยๆบอกลงห้าสิบข้อนะสอบไม่ต้นก็กลางเดือนกันยานยนแล้วก็ขอให้ในักเรียนทำงานภาระงงานให้เสร็จ พาั์ลงานเช่นของมาเซอร์จัก,กรพนันมีไหมอาชย์นี้มาเตอร์สมบัติคือครูทุกคนอยากให้คะแนนนักเรียนนักเรียนก็ต้องพยายามทำเพราะว่าจริงๆแล้วภารกิจมันไม่ได้เยอะเหมือนตอนเราเปิดเทอมนักเรียนกีฬาสีก็ไม่มีภารกิจทํากิจกรรมวิชาการอะไรก็ไม่มีเพียงแต่นักเรียนทำาร์ลงานอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เนีย่ยครูจูพูดมากเหมือนคนขี่บนเลยนะเนี่ยตาลูกศิษย์พลัะงานไม่เสร็จครูก็เครียดเหมือนกันเพราะครูต้องตามงานกับลูกศิษย์ห้องอื่นในวิชาที่ครูสอนแล้วครูก็ต้องตามงานให้คุณครูแต่ลักท่านที่ขอความช่วยเหลือเนี่แหละโอเคก็เลยนิดนึง ใครจะมีอะไรมาบ่นให้ครูฟังบ้างรอครูบ่นคนเดียวละเนี่ยตรงหน้าครูเนี่ยจดคนที่ไม่ได้สอบนะ Google f ฟอร์มคณะให้สอบยังไม่เข้าสอบอย่างเงี้ยมีน้องม .4 ทับ1ทับ2พี่ม .6 ทับ1 ว่าไงก้องเกียริไม่มีอะไรจะพูดอะไม่มีอะไรจะพูดอย่างนั้นก็พี่พัดยกยิ่งทำงานเสร็จแล้วยังคะพี่พัดยกยิ่งอย่าหายตัวอีกนะพี่พัดยกยิ่งฉายาเราจะเป็นนินจายอยู่นั่นี่พี่พัดอยู่ไหม เนี่ยมันอย่างนี้นยแหละเห็นไหมล่ะเดี๋ยวจะหักคะแนนพี่พัดให้เหลือห้าเลยถ้าไม่ตอบพี่พัดนับหนึ่งนับสองนับสามสแสดงว่าไม่อยู่อูหักคะแนนพ,พี่ละพัทอ่าะคููอ้าว,ว,าวแล้วทำไมครูเรียกจากพี่พัดแล้วพี่ละพัดไม่ยอมบอกครู